ใครมาเที่ยวอุซเบกิสถานจะต้องไม่พลาดที่นี่ Megic city แหล่งรวมเสื้อผ้าร้านอาหาร สถานที่ถ่ายรูปยอดฮิตและอควาเรียมค่ะ ด้านหลังของ Megic city จะมีสวนสาธารณะด้วยนะคะ ช่วงเดือนเมนาเมษาจะมีดอกทิวลิปปลูกเต็มสวนด้านหลังเลยค่ะ จะสวยมากๆเลย ดอกทิวลิปจะบานสะพรั่ง วันที่มี่มาถ่ายอากาศดีมากๆเลยค่ะ ประมาณ 18 องศา ที่นี่จะสวยทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ กลางคืนจะตกแต่งด้วยไฟระยิบระยับสวยไปอีกแบบนึง ร้านอาหารที่นี่มีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าไก่ทอด อาหารอิตาเลียน หรือว่าจะเป็นอาหารอุซเบกิสถานเองนะคะ แล้วก็มีชานมไข่มุกด้วยนะคะ เผื่อใครอยากจะมาลอง ใครอยากมาเที่ยวอุซเบกิสถานมี่แนะนำให้มาช่วงเดือนมีนาค่ะ เป็นช่วงที่อากาศดีมากๆเลย และในเมืองทั้งหมดจะเต็มไปด้วยดอกไม้ค่ะ เพราะว่าที่นี่ต้นไม้จะเยอะมากๆค่ะ จะมีทั้งดอกทิวลิป แล้วก็เป็นพวก cherry blossom นะคะ มีดอกกุหลาบด้วยค่ะ ตามข้างทางที่เราขับรถผ่านจะมีดอกกุหลาบเต็มเลย แต่ถ้ามาช่วงหลังเดือนมิถุนายนนะคะ อากาศที่นี่จะเริ่มร้อนมากๆค่ะ บางปีถึง 45 องศา แต่ถ้าใครชอบหิมะนะคะ แนะนำให้มาช่วงหลังเดือนพฤศจิกายนค่ะ ถึงช่วงกุมภาพันธ์นะคะ หิมะจะตกค่ะ แล้วก็จะสวยงามอีกแบบนึง